นี่ราคาควายสามสี่ตัวนี้นะพี่น้อง แม่ลูก อีนั่นลูกตัวนั้นอีนี่ท้องท้องแล้ว เพิ่นห้องสองหมื่นห้าไปไปหาเอาเอง สองหมื่นห้าซ้ำนี่นะครับ มื้อนี้บ่มีในห้างเขาเด้อพี่น้องมีแต่ชาวบ้านกำลังออก สองหมื่นห้า มื้อนี้เวียดนามเพิ่นบ่เข้าเด้เพิ่นเพิ่นไปทางไอ้ เพิ่นไปทางยโส ว่าที่นี่ก็ มันขายบ่ได้กันกันแน่เพราะว่า ค่าค่าเงินไทยมันมันแข็งขึ้นไปเลยเฮ็ดเฮ็ดให้การเพิ่นเอาเงินมาซื้อแล้วมันซื้อได้น้อยเคยถามมันเคยถามเคยถามในห้างเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเป็นหยังคือซื้อได้น้อยว่าเงินมันแข็งว่าสู้บ่ได้ ขนาดสุดๆแล้วเพิ่นก็ยังสู้สู้บ่ได้เพิ่นว่า
ซื้อแล้วครับวันนี้ผมมีงัวมากครับ
เอาจับบาด
เอ้าหมื่นเดียวครับหมื่นเดียว เพื่อหอยตู้อันนี้งัวหอยตู้หมื่นเดียวครับ
บ่มีงัวมาแต่ว่ามีงัวกลับบ้านได้นี่หูหูนี่มื้อเดียวแม่นบ่
อยากขายครับอยากขาย
หอยโตอย่าฟ้าวหนี้อย่าฟ้าวหนี้
อยากขายครับหมื่นหนึ่งครับ
เอา ส่งนี่เด้อพี่น้อง
ขายแท้ขันหมื่นหนึ่งนี่บ่ไว้
นี่เอาหมื่นเดียวเลยพี่น้อง
สูสีกับคนจุ้งแล้วคนจุ้งก็รอเนี่ยจังหน่อยอยู่
<laughs> เอาสายเนื้อสายเนื้อ โอ้ยตัวนี้ห้อง
อ้าวพวกตัวนี้ก็ได้ขายขอให้ทีมงานโชคดี สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับขอบคุณรับ
ค่อยก็แข็งนั่นจังหน่อย
โชคดี <laughs> อ่าเอาเบอร์มาก่อนเลยโอ้ยบอกดีแห้งเลยมัก
เบอร์หอยตู้สี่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 
ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สี่
สี่สี่
สามเก้า
สามเก้า
บ่ลงเลยบ่
เอาไหม ใจเย็น
ฮะศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ลงเบอร์แล้วได้บ่
ไม่ไม่เอาไม่เบิ้งอะไรเบิ้ง
จำบ่ได้ครับจำบ่ได้ลงเบอร์
โอ้ ไม่เอาบัตรอีลำเด้อ
ครับครับ
ตัวละหมื่นเดียวเนี่ย มองขายอยู่ดอกคือสิรอดหมื่นอยู่ดอกเนาะ
ครับปฏิขายกับพี่รอด
บัตรอีลำบัตรอีลำบัตรอีลำ นี่ไปเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่กันไว้ ของของของหมอบาทนะ ควายนี่
โอ้ยเขาให้
เราเราเราให้สองหมื่นห้าสี่โตได้นั่น สองหมื่นห้าสี่โต แต่ว่าตัวหนึ่งอยู่ที่ท้องอยู่
ครับครับแม่นอยู่ มันได้ซื้อหยังวะ
เป็นตะสื่อแห้งเลย
บ้านนอกบ่มีเลยบ้านนอก
มันบ่มีแล้วคันไปเอาสนามตอนนี้ไผมีเงินสองหมื่นห้าซื้อได้เลยแล้วแถมแถมส่งฟรีอยู่แล้วว่า
แม่น
พุ่นนั่งๆอยู่พุ่น
แม่นโอ้ยอมเลยว่ะ
สองหมื่นห้าสี่ตัวแล้วมันมาแล้ว มาเบิ่งตัวนี้ก่อน มาเบิ่งของพ่อใหญ่เทียบอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ของคือจะเป็นของไอ้หมอ คุณมาไว้อยู่แถวนี้ ใช่แล้วพ่อใหญ่เทียบงัว ตัวเดียวบ่ แม่ลูกบ่ ตัวนี้แม่แม่เปียวบ่
แม่เดียว
แม่เดียว
ขายลูกแล้วยังแม่
เอา
หมื่นหกแม่นี่
แม่นี่หมื่นหกเนาะแม่ที่ยืนอยู่นี่หมื่นหก มือนี้ห้างนะมือนี้บ่มีพ่อค้าเนาะ
มา
พ่อค้าพ่อเขามีแต่ในห้อยอยู่นำกันเอง
แต่ได้หอย
เอาตัวนี้หมื่นหก หมื่นหกหมื่นหกพันบาทของพ่อเทียบเด้อพ่อเทียบ เอ๊ะพ่อเทียบอยู่บ้านหยังผมลืมเลย
อยู่บ้านทับสร้างเขาเนี่ย
ทับสร้างบ้านเฮาเด้ออยู่ข้างบ้านข้างๆครับไอ้บ้าน
เราเรียกก็แพง
โรงเรียนกำแพงหัวไฟนี่ละหมื่นหกตัวนี้หมื่นหก มันออกจากสีมันเป็นง่วงง่วงหนักปะ
บ่
แต่ออกเหลืองๆเนาะ
ว่าสี
สี สีบ่จำแท้เนาะ
สีไม้ดองเท่านี้
เคยยังกับแบบนี้ เคยสีนี้สีอย่างแบบนี้
สีเหลือง
เอาแต่มันติดโบสได้นี่ ออกโบสได้พี่น้องง้อโบสได้ไปนี่นี่ออกโบสง้อโบสได้นี่ มีลูกมาแล้วสองโตเนาะพอเนาะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่โอ้เขาเพิ่นหลอกหน่อยนึง
ครับ ว่าในลูกแก
มันล่างได้
ขายลูกก็ทอง
นมมันมีติ่งน้อยหนึ่งเด้อตัวนี้หมื่นหกนะพอเนาะ
ครับ
มามาเบิ่งตัวนี้แม่งามตัวนี้
แม่ลูกสองหมื่นแปด
แม่ลูกสองหมื่นแปด แม่ลูกสองหมื่นแปดเด้อเอาเบิ่งเอานี่ แม่ลูกแม่สูงเมตรสี่สิบห้าเกือบห้าสิบกว่าซ้ำปากซ้ำข้างผมเนี่ย แม่ติดโบอีกต่างหากแล้วนี่เนาะ นี่โบจะจัดเลยได้นี่โบจะจัดเลย มีลูกมาสองตัวเนาะ
ตัวเดียวคือกันเอามันตัวนี้คือ
ใส่
มันลูกแรกคือกันเลยนี่
อ๋อ
เอามันออกไว้
นี่ลูกมันเนี่ย
ครับ
เท่าไรห้องตัวนี้ไป
สองหมื่นแปด
ซอเศร้าแปด
สองหมื่นแปดนี่ลูกสาวมัน
อ่าปีนออกมาลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องสองหมื่นแปด ว่าพอเทียบ มือนี้มาสองสามตัวเนาะมือนี้เนาะหมดละ
ไหลมาก
เอา ลูกเรานี่ลึกดีเนาะ อ่างดีเนาะลึกมันลึกดีนะ หลังเป็นกระด้านเลย
ตะกี้ซื้อว่าได้หรอกง้อมันนี่
ฮะ
ตะกี้ซื้อว่าได้ราคามัน
เออ นี่แม่ลูกเอาใส่เบอร์ให้ผมเถอะนี่โทรศัพท์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งสองหมื่นแปดกับหมื่นหก โทรหมื่นหกอยู่พุ่น บ้านทับสร้างครับผมมีราคาเป็นยังไงบ้างนี่ บ่มีบ่มีพวกขายเลยมั้ย
บ่มีพอขายมีแต่พอมาขาย
มีแต่พวกเอามาขายกันพี่น้อง
แล้วก็งัวกับบ่มีสมมื้อนี่
ฝนตก เอาย่างมันกันมาทีนี้
ตกบนมือเอาเมื่อวาน
ตกหมดมือลายเมื่อวาน ผมเรียกว่าได้เกี่ยวเขาเลยมัน เขามันสุกแล้วแต่ว่าผมประกล้าเกี่ยว มาเบิ่งจมนี่ก็น่าเท่นี่ มีแต่งัวผูพี่น้องมื้อนี้ มีแต่งัวผู้เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน มีแต่งัวผู้เด้ ไปเบิ่งฟังนี้กันเด้อว่าเท่นี่ ไปดูฝั่งนี้ก่อน ผมถ่ายคลิปนี้ผมก็สิเจิดกันเลยเลยพี่เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งไปออกไปหน้าก่อนนี่มาเบิ่งตัวนี้ของของงาม เก็บง่วงกลับบ้านกันมาเลยว่าทีนี้ แปดโมงเช้าดิ โอ้ตัวนี้งามว่ะ ลูกตัวนี้งามเนาะ เจกำลังเบิ่งอยู่เนี่ยเอ้าเจคนงามกำลังเบิ่งอยู่ เพิ่นกำลังพรีเซนต์อยู่ นี่ของแท้ตัวนี้นี่ของแท้ เฮ็ดเขามาเรียบร้อยตัวนี้ เอามาตัวเลยให้บ่นี่
สามสองคนอ่ะ
สามสิบสอง
เออ
ลูกบักใดว่าสามหนึ่งที่
จังว่าเด้อ
เฮาบ่เป็นลูกบักอันนี้เด้
เออ
ลูกเคฟสามหนึ่ง เนาะ เบิ่งได้
ยังบ่ยัง
บ่หกแปดกับสามหนึ่งเบิ่งหน้าเบิ่งตามันน่ะ ลูกไล่ต่างหากนี่เขาเฮ็ดเขาแบบนี้เขาเฮ็ดเขาไอ้เนาะ
เออมันเฮ็ดเขา
ขุดเขาแต่น้อยเนาะ
เออบ่ทันเซาดอก
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเราเด้อว่าแข้งขาละแม่แม่นี่ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง โอ้ ขี่รถเร็วแต่หมอนั่นนะ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายมัน สามสิบสอง ห้องห้องไป ว่านไปใส่ว่านเอางัวไปใส่เอาควายไปใส่ว่าน
ฮะ โล
เดี๋ยวเป็นโทรศัพท์อยู่
ตัวนี่แหละ
นี่สามสิบสองแต่มองมองขายก็สิมีน้ำใจอยู่เดี๋ยวเขาจะถามราคาให้เด้อ เบิ่งราคาเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย ดูถ่ายดูนมเครื่องรางได้น้ำราง เครื่องดำหางยาวครับพี่น้อง ลูกกับลูกพ่อแม่เด้ งัวทีมงานราศีสไลครับ เอา ซ้ำข้างกับแม่สูงร้อยห้าสิบเด้ซ้ำข้างผมไหม แม่นี่โค้งใหญ่เลยเอาเบิ่งโค้งใหญ่แฮง โค้งใหญ่ๆ เอาเบอร์มาเร็วเบอร์มาก่อนโทรศัพท์ศูนย์
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
แปดหกหนึ่งห้า
แปดหกหนึ่งห้า ต้นของไผ่น่ะสีดำน่ะเพาะ เท่าใดเจ้เป็นหายเท่าใดเจ้เป็นหายเท่าใด
นี่เพิ่นสิเอาลูกมัน
เจ้เจ้สิเอาลูกบ่แบ่งสิเอาสิเอาแม่แย่งกันอยู่แย่งกันอยู่ อ่ะต้นหลังงานอยู่พี่น้องน่ะ ลูกมันงามเนาะ <laughs> เออเอา ราคา